สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะเป็นคลิป reaction นะครับ ซึ่งคลิป reaction เนี่ยที่ผมจะนำมาดูเนี่ยก็คือคลิปรีวิวกันพลาของผมนี่เองนะครับ เป็นคลิปที่หนึ่งที่ผมลงใน YouTube ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ตอนเนี้ยอยากจะเอามานั่งดูนะครับ เพื่อจะย้อนความรู้สึกว่าตอนเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยพอเราได้ดูคลิปแรกของตัวเองแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับกับ reaction คลิปกันพลาตัวที่หนึ่งของผมครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Gunpla and Plastic Model Builder อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มา
Channel กันพลา and Plastic Model Builder โอ้โห ตอนนั้น
ให้ข้อมูลเรื่องเรื่องเรื่องการต่อพลาสติกโมเดลหรือว่าสาระความรู้อะไรนะครับ
ฟังดูดีมากนะครับ
วันนี้ผมจะมารีวิว
ก็ดูเกรงๆเนาะเออ คลิปแรกดูเกรงๆ
ตัว พลาสติกโมเดลหุ่นยนต์นะครับของ ยี่ห้อจีนแดง
ยี่ห้อจีนแดงด้วย
Dragon Momoko ซึ่งตัวนี้ก็เป็น
Dragon Momoko
บันได
Dragon Momoko นะครับ
นะครับ
อ่านยากนิดนึงตอนนั้น
หุ่นยนต์ตัวนี้ก็คือ Tallgeese T
นี่มี insert มี insert นะครับภาพ Tallgeese จาก
จาก แอนิเมชันเรื่อง Gundam Wing ใครที่เคยดูมาก็คงพอจะทราบดีนะคนขับก็คือเทรสตัวโกง
แอนิเมชัน ว้าว
นะฮะ
คลิปเนี้ย
ซึ่งเจ้าหุ่นตัวเนี้ย
ก็ ถ้าย้อนกลับไปดูก็คือผมโพสต์เอาไว้เมื่อ
ผมซื้อมาจากสะพานเหล็ก ราคาเท่าไหร่เดี๋ยว
เจ็ดปีที่แล้วเลยนะครับก็คือ
จบรีวิวนี้แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง
โอ้โหก็นานเอาเรื่องเหมือนกันนะเจ็ดปีเอาเป็นว่าผมทำคลิปรีวิวกันพลามาเนี่ยถึงตอนนี้ก็ประมาณเจ็ด
เดิมทีเนี่ยตัวเนี้ยบันไดผลิตออกมาเป็นเป็น พรีเมียมบันไดก็คือ
ปีแล้วนะครับ
เป็นเป็นเนี่ยก็จะไม่มี
ตอนนั้นโต๊ะทำงานผม
การ
รกน่าดูนะครับตอนนั้นยังวาดการ์ตูนอยู่นะครับยังวาดการ์ตูนอยู่
วางขายตามร้านค้าทั่วไปอีกแล้วจะมีก็แต่แบบว่าคนที่ซื้อไปแล้วไปทางนั้นมันก็
อืม
หายากพอสมควร
อ่ามีให้ข้อมูล
โมโมโกะก็เลยดากอนโมโมโกะก็เลยเอามาก๊อปปี้ขายซะเลย
<laughs> ก็เลยก๊อปเอาตรงๆก็เลยก๊อปมาขายซะเลยนะครับ
นะครับ รีวิวนี้ผมก็จะมา
ของจีน
บอก กับกลุ่มใหม่ที่ยังไม่อยากจะลงทุนกับ
เจ็ดปีที่แล้วยังหน้ายังใสๆอยู่เลย
ของบันไดซึ่งมันนี้ก็
ยังไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไร
ราคาก็
ตอนนี้ก็อายุ
คือจะบอกว่ามันก็สมราคาของมันแหละ
อายุเพิ่มขึ้นริ้วรอยก็เพิ่มขึ้นตามกาลเวลา
หลักพันนะครับสำหรับ Master Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับแต่สำหรับหรือว่ามามาแจกแจงว่าไอตัวของของของ Dragon Momoko เน้นเฉพาะยี่ห้อนี้นะฮะแล้วก็ตัวเนี้ย
นะฮะ รู้สึกตอนนั้นตอนที่ผม ทำรีวิวเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้
มันมันมันมีอะไรบ้างที่ที่น่าสนใจแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าที่
ใช้กล้องถ่ายรูปที่แบบว่า กล้องดี เอส แอลอาร์กล้องอะไรนะตอนนั้นใช้มือถือถ่ายด้วยถ้าผมจำไม่ผิด
จะลงทุนซื้อสำหรับ
นะครับดังนั้นถ้า
นักต่อพลาสติกโมเดลมือใหม่หรือเปล่า
น้องๆหรือใครก็ตามที่กำลังอยากจะทำคลิปรีวิวกันพลา
นะครับก็เดี๋ยวมาชมกันครับ
มาให้คนอื่นได้ชมเนี่ยไม่ว่าจะลงในแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะจะเป็น YouTube หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆก็เริ่มต้นง่ายๆนะครับใช้มือถือถ่ายเนี่ยแหละคือผมคิดว่า พยายามทำอะไรที่มันง่ายๆก่อนเออไม่ต้องแบบไปลงทุน หาอุปกรณ์อะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะผมเชื่อว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย การรีวิวที่ดีคือการบอกเล่าความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้รับจากการ ใช้สินค้าตัวนั้นหรืออย่างอันเนี้ยก็คือการได้ต่อกันพลาตัวนั้นแล้วเรารู้สึกยังไงก็ ก็บอกเล่าออกไปนะครับตามที่เรารู้สึก คือบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความรู้สึกหรือว่าประสบการณ์ของคนอื่นมากนัก เออแต่ว่าอย่างน้อยมันก็คือการรีวิวของเรามันคือประสบการณ์ที่เราได้รับมาจริงๆนะครับ ผิดถูกอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลัง <laughs> โอเค
ได้ลองตรวจดูพวกแผง
ไอชั้นหนังสือที่ผม ตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นคือการ์ตูนที่ผมชอบมากเลยนะ
panel ต่างๆนะครับก็
เออชื่อเรื่องหงสาจอมราชัน
สิ่งหนึ่งที่ผม ค่อนข้างอึ้งเลยก็คือ
เกี่ยวกับสามก๊กตอนนี้ก็ออกมาหลายเล่มแล้ว
พวก detail
ไม่รู้ใครเคยอ่านหรือเปล่านะครับสนุกมากโหผมชอบตอนนั้นนะที่ผม insert
ไม่ว่าจะเป็นพวก panel line ต่างๆข้างแบบ เนียนมากสวยมากคือแบบ
insert พวกรูปแผงอะไรอย่างนี้เข้าไป
คือนี่นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นของของจีนนะผมผมก็นึกว่าเป็นของบันไดเลยคือว่า
มี sound ด้วย อตอนนั้นก็ชื่นชมของจีนไปนะครับ
Dragon Momoko
ประสบการณ์ยังน้อย
Master Grade นี่แบบทำ detail มาได้ค่อนจริงผมบอกได้เลยว่าเนียบมาก
ประสบการณ์ยังน้อย ต่อบันไดจริงๆตอนนั้นก็คงต่อไปไม่กี่ตัวนะครับ
เนียบจนอึ้งอ่ะว่าแบบเฮ้ย
นี่มีจุดอึ้ง
โหนี่แม่งของก๊อปเหรอวะแม่งแบบ เออแม่งเจ๋งว่ะ เออ
<laughs> เห็นกล่องแดงๆนะไอ้กล่องแดงๆที่วางไว้อยู่ตรง
บันได เครียดแล้ว เพราะว่า
ตรงมุม
เทคโนโลยีของจีนนี่ก็
ตรงกลางด้านบนของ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 คลิปเนี่ย
อย่างว่านะก๊อปขั้นเทพ
น่าจะเป็นตัวไอ้ซูซาโนะซูซาโนโอะหรือเปล่านะครับจากดับเบิลโอเนี่ยแหละ
นะครับก็เดี๋ยวจะมา ลองนั่งต่อดูว่า
ตอนนั้นคือไปเดินสะพานเหล็ก สมัยที่สะพานเหล็กมันยังเป็นสะพานเหล็กจริงๆนะ ผมคิดว่าคนอายุอายุรุ่นแบบเอ่อยี่สิบยันสี่สิบ
ก็จากที่ต่อมาประมาณ
ห้าสิบอะไรเงี้ยก็น่าจะเคยไปเที่ยวสะพานเหล็กที่สมัยก่อนมันยังเป็นร้านค้าเป็นซอย
ได้มาตัวแล้ว นะครับก็ เอ่อ
แคบๆในซอย
จริงๆยังไม่เจอปัญหาอะไรที่แบบว่า
ในคลององอ่างอยู่ นะฮะ
มันมันมันติดกันยากหน่อยพอดีมันเหมือนกับว่าไอเดือยตรงตรง
อย่างอย่างทอกิสตัวเนี้ยผมถ้าผมจะไม่ผิดผมก็ซื้อมาจากตรงสะพานเหล็กเหมือนกันนะครับ
ปลอก ปลอกมือจะดันมืออะไรเงี้ย
คือตอนนั้นนะตอนที่เริ่มเล่นกันพลาแรกๆก็ยอมรับเลยนะว่า
ให้เลยประกบ แน่นๆไม่ได้ประกบแน่นแล้วเด้งหลุดมาก็เลยต้อง
มันก็ยัง ไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะบันไดคือของแท้นะ
คาไว้เบาๆไว้ก่อน นะฮะส่วนใหญ่ก็ ไม่มีอะไรต่อง่ายๆสบาย
มันก็มีของก๊อปจีนเป็นโมจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครเป็นเด็กๆ หรือว่าวัยรุ่นแล้วไม่เคยรู้จักกันพลามาก่อน เดินสะพานเหล็กตอนนั้นน่ะ จะเห็นร้านขายกันพลา
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ
โมจีนเนี่ยเพียบเลย แล้วก็วางเรียงกันเป็นตับเลยแล้วแบบเข้าไปก็งงเต็กอ่ะ
Tallgeese ทู ของ Dragon Momoko นะครับ
คือเราก็มือใหม่นะครับ
ก็ ผมก็ใช้เวลาต่อไปประมาณรวมๆแล้ว
ก็ของจริงของปลอมก็ไม่รู้เห็นมันเป็นกันดั้มก็ซื้อมาหมดนะครับ
ก็ไปทำนั่นทำนี่ด้วยก็
ราคาถูกด้วย
สี่ห้า ชั่วโมงพอสมกว่า
ตอนนั้นผมใช้กล้องอะไรถ่ายวะมันสวยปะ
นะฮะ ก็
กล้องชัดดีฮะภาพนิ่ง
แต่ปัญหาของมันก็คือที่เจอก็คือ
อืม
ไอ้ Tallgeese ทู ตัวเนี้ย มันเป็น หุ่นยนต์ที่ ค่อนข้างอ่อนโยน
อ่อนโยน
นะครับ ก็คืออ่อนแอด้วยแหละ
อืม
คือยืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ค่อยได้
แปวนี่มี
นะครับเพราะว่า
sound effect มี sound effect
ข้อต่อของมันเนี่ย กว่าที่ผมจะ จับตั้งยืนได้เนี่ย ผมใช้เวลา จัดท่าเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบนาที
อืมจำได้ว่าตอนนั้นคือ
นะครับ พอจับยืนปุ๊บเนี่ยล้มเลย
คือมันยืนยากจริง มันยืนยากจริงๆ
เพราะมันจะไปหนักไอตัว backpack ข้างหลังเนี่ย
อืม
backpack ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ถ้าใครเคยซื้อ
จะหนัก มาก
Master Grade Tallgeese มาต่อก็คงจะพอเข้าใจฟอร์มนี้แต่ข้างหลังมันสวยนะ
แล้วก็คือมันจะ ดึงให้หลังแอ่นลงไป
backpack ข้างหลังเนี่ยดูดีมากเนี่ย
เป็นพวกหลังแอ่น
อย่างอย่างภาพเนี้ย
นะฮะ
ผมคิดว่า
แต่ว่า
backpack ข้างหลังมันดูดีเลยทีเดียวนะฮะ
ภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลย พวก detail หลายอย่างเลยก็จะมี
เอ๊ะทำไมตอนนั้นผมไม่แปะสติกเกอร์วะ
เอ่อมีเป็นเป็นหอกแล้วก็มีเป็น
มันน่าจะมีสติกเกอร์มาให้นะหรือว่าเป็น decal น้ำผมก็เลยยังไม่แปะ
เหมือนขวานมาให้อันนึงนะครับ
เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคือตอนนั้นน่ะ
ด้านนี้ก็เป็นโล่ชิริว
ช่วงที่รีวิวแรกๆผมไม่ค่อยอยากแปะสติกเกอร์เพราะผมคิดว่า
นะฮะ ก็พวกนี้แหละคือตัวถ่วงน้ำหนักให้หุ่นมัน
เออเราอาจจะได้ไปทำสีทีหลัง
ยืนไม่ได้นะครับ
แต่เข้าจริงๆ
ก็ สรุปโดยรวมก็โอเคฮะถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะ
ไม่มีเวลาทำนะครับสรุปก็มีสติกเกอร์หลายตัวที่ยังไม่ได้แปะก็วางเก็บๆเอาไว้นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อืมเพียงแต่ว่าปัญหามันก็คือพวกข้อต่อตรงเท้าแล้วก็เอวเนี่ยแหละที่แบบ
แต่รู้สึกตัวนี้ผมเอาไปทำสี
อ่อนไปหน่อยยืนไม่ได้อะไรพวกนี้ต้องจัดท่าดีๆหรือไม่ก็ต้องหา
ทำสีแดงถ้าใครเคยเห็นที่ผมเคยถ่ายรูปมาให้โชว์นะ ผมไปทำสีใหม่เป็นสีแดง
หาเบสมา
ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็
ตั้งเอาไว้ถ้าอยากจะ action ถ่ายรูปเท่ๆนะครับสำหรับราคาที่ผมซื้อมานะครับผมซื้อมาจากแถว
แปะสติกเกอร์เข้าไป
สะพานเหล็กก็ไม่เกินหกร้อยบาท
ฮะ
สำหรับใครที่คิดว่า
โหตอนนั้นซื้อมาหกร้อยจริงเหรอโหแบบ
อยากจะหา Master Grade มาลองต่อเป็นตัวแรกนะครับ
เฮ้ยถูกนะ คือตอนเนี้ย
ตัวตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่า
ราคาโมจีนเนี่ย Master Grade เนี่ยราคา
ต่อไม่ยากเท่าไหร่
หลักพันทั้งนั้นเลยอะเท่าที่ผมไป
ชิ้นส่วนก็ ยี่สิบเอ็ดแผงเท่านั้นเองนะครับ
ไปดูมานะครับแล้วก็มี pre-order บางตัวไว้เนี่ย
โดยรวมๆก็
Master Grade แม่งราคาหลักพันหมดเลย
ถือว่า คุ้มค่าครับถ้าถามผมคุ้มค่าไหมผมว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว
โอ้โห ผมลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเมื่อก่อน Master Grade
นะครับสำหรับคนที่อยากจะลองหา Master Grade มาลองต่อดูสักตัวหนึ่ง
ของของโมจีนมันราคาห้าหกร้อยคือหลักร้อยเองอะคือตอนนี้แม่งขึ้นเป็นหลักพันหมดแล้ว
Tallgeese ทูของ Dragon Mo ที่น่าสนใจ
คือราคาเท่ากับ Master Grade ของ Bandai เลย
ก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับกับ
นะฮะ เวลาผ่านไปราคาขึ้นจริงๆแม้กระทั่ง
ก็มาคอยดูกันว่ารอบหน้าผมจะรีวิวอะไร วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ของปลอมก็ตามนะครับ ก็ใครที่ซื้อ Master Grade ของพวก โมจีนอะไรอย่างนี้บ่อยๆ ก็น่าจะพอทราบราคามันดีนะ เดี๋ยวนี้ราคาเอาเรื่องเอาเรื่องสู้กับของแท้ได้เลย
ดูติ อะไรของมึงเนี่ย
<laughs> มีเมื่อก่อนคลิปแรกๆมี
ยืนยืนยืน
behind the scene ด้วยนะ
แดกเบียร์มั้งเมาอีก
เมา แต่ยืนยากจริง Tallgeese ตัวนี้ยืนยากมากนะครับ กว่าจะจัดท่าได้นี่ก็เหนื่อยเอาการ
โอ้โห ชีวิต กู
<laughs> ก็ดูมีความตั้งใจในการทำคลิปดีเนาะเออคลิปแรกของผมนะครับ ก็มีผู้เข้าชมไปประมาณ ห้าหมื่น กว่าวิวนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อย โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับกับคลิป Reaction คลิปรีวิวกันพลาคลิปแรกของผมนะครับ ก็ถ้าสนใจหรือว่าชอบคลิปในสไตล์แบบนี้ที่ผมทำนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สนุกสนุกที่เกี่ยวกับกันพลาเนี่ย ก็โพสต์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีว่ามีเวลาทำให้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำให้ทุกคนได้ชมสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับกับคลิป Reaction ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำให้ชมกันอีกเรื่อยๆแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย